สาธุ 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 มหาปูชนียาจารย์ทั้งสามท่านนี้ท่าน เกิดมาสร้างบารมี โดยแท้เลยนะจ๊ะ ตั้งแต่พระเดชพระเดชพระคุณหลวงปู่พระต้นวิชาพระผู้ปราบมารเนี่ยจ้ะ ตลอดเส้นทางท่านเลยมีแต่สร้างสมบุญสร้างบารมีตลอด ในเพศสมณะจนกระทั่ง ถึงวันสุดท้ายของชีวิต นี่จ้ะ ทั้งโปรดทั้งปราบเลย ทำหมดเรียบร้อยหมดเลยนะจ๊ะ คุณยายทองสุขสำแดงปั้น นี่ก็เช่นเดียวกันทั้งโปรดทั้งปราบ นี่จะมาศึกษาเรียนรู้ ธรรมะ จากพระเดชคุณหลวงปู่ของเรา บรรลุธรรมแล้วก็มา ถ่ายทอดให้กับคุณยายอาจารย์ของเรานี่นะจ๊ะ แล้วตามคุณยายอาจารย์ของเรานี่ สามารถไปพบ บิดาท่านได้ที่ละโลกไปแล้ว แล้วก็ไปช่วยได้ ให้บิดาพ้นจากอบาย แล้วก็ อยู่ทำวิชาปราบมารกันหมด มีแต่คุณยายทองสุขที่พระเดชคุณหลวงปู่ส่งออกไปเผยแผ่ธรรมะ ทั้งทั้งที่อ่านหนังสือไม่ออกเขียนหนังสือไม่ได้แต่ให้ไปทั่วประเทศ โอ้นี่เราจะ ให้เงินไปยี่สิบบาทมั้ง กระเป๋า หวายใบหนึ่งนะมุ้งเก่าๆขาดๆแล้วบอกว่าเออ เหลือเหลือเอาไปยี่สิบบาทแล้วก็ให้ไปทั่วทั้งประเทศนะ เหลือเอาเก็บเอากลับมาคืนหลวงพ่อเนาะ แล้วเหลือจริงๆใช้ช่วงแรกกันนั่นเองนี่นะจ๊ะออกไปเผยแผ่ธรรมะ อืม นี่นะจ๊ะ มีน้ำพริกไปด้วยโอ้นึกว่าอร่อยเนาะ นี่สอนธรรมะไปก็ไม่มีใครมาเรียนเลยใหม่ๆเนาะ ต้องนอนต้นแค ตั้งแต่ดอกแคจิ้มน้ำพริก อุ้ยชักหิว นี่นะ ทั้งต้นทั้งยอดนี่เนาะ นี่ถ้าบเบรกแล้วก็เนี่ยนะ ถึงก้านและต้นแน่เลยเนี่ย คนเราต้องให้อดๆหน่อยนะ ดวงปัญญาเกิด นี่เนาะ เออเราก็มีธรรมะนะ แต่ไม่มีคนมาเรียน ถ้าหากเราไม่สอนธรรมะนี่เนาะ เราคงเจอแต่ต้นแคนี่นะ เจอแน่คราวนี้เจอกิ่งแน่ พอถึงวันพระก็เลย ไปเออ แม่คุณแม่คุณนะที่เขามาเข้าวัดถือศีลนะยุคก่อนเนาะ ไม่เหมือนสมัยนี้นี่ ไม่ค่อยเข้าวัดเลย อยากรู้ไหมล่ะพ่อแม่ตายแล้วไปไหน นี่จะคือจุดเริ่มต้นการถอนธรรมะนะบอกอ๋ออยากสิ อยากมา เดี๋ยวจะ ไปค้นให้ เอาก็ตรงนั้นเลย โอ้ค้นให้โอ้วันรุ่งขึ้นปิ่นโตมาแล้วเออนี่ เนาะปิ่นโตมาไม่ต้องเจอ ก้านแคนะหรือกิ่งแค เพราะว่าท่านรับประทานจนหมดต้นไปแล้วเท่าแก่เนาะ คราวนี้มากันใหญ่เลยนะปิ่นโตโอ้โหคราวนี้เต็ม เอางี้คุณ เดี๋ยวจะสอนให้เอาไหม นี่จะได้ไปค้นไปหาเองอะไรเองก็เลยเริ่มสอนธรรมะเรื่อยมาเลย เพราะนั้นเงินครั้งแรกที่ใช้ไปก็ใช้ตอนไปตรงนี้แหละ หลังจากนั้นก็ส่งกันต่อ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 ไปหมดเลย นี่คือคุณยายทองสุข ตำแหน่งปั้นส่วนยายอาจารย์ก็เราก็ นั่งธรรมะปราบมารอย่างเดียวจนกระทั่ง ได้คุณหลวงปู่ท่านสิ้นแล้ว แล้วก็ถึงมาสร้างวัด พระธรรมกายเนี่ยจะ สร้างทั้งวัด ให้เป็นวัดสร้างพระให้เป็นพระแท้ สร้างคนให้เป็นคนดีที่โลกต้องการอย่างที่เราเห็น